อยู่ตัวคนเดียวท่องเที่ยวสัญจร ไร้คนจะแอบเคียงมอน ใต้เนื้อแรมร้อนไปสิ้น ลำบากเพียงใด สู้มันไปจนทั่วแดนดิน หวังใจได้เก็บทรัพย์สิน และหาไว้กินนานๆนี่คือความจริงใช่อิงนิยาย หัวใจมีจุดมุ่งหมาย ก็คล้ายผู้ฟังทุกท่าน เพราะเกิดมาจน สู้ดิ้นรนจนแทบวายปราณ มิตรเพลงมีจิตสงสาร นั่นคือแรงบันดาลใจ บางครั้งเพลียแทบใจจะขาด คิดลา นิรา ตัดขาดมิตรเพลงทั่วไป แต่พวกพี่น้องที่เคยคล้องพวงมาลัยยังให้ แรงใจ แล้วใครจะหนีได้นา ขอทนเดินทางแม้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2556 นะครับคืนนี้อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับสวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมครับก่อนเข้ารายการก็เพลงคุณสายันสัญญา
ครับ ครับวันอำลานะครับ
ครับ ไว้อะไรคุณสายันสัญญาแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่เป้าสายันสัญญาด้วยนะครับ
ครับลูกทุ่งขวัญใจคนเดิมนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งสำหรับแฟนเพลงรวมไปถึงท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามความเคลื่อนไหวการเสียชีวิตของลูกทุ่งคนเดิมสายันสัญญานะครับในช่วง 9:55 น.วันนี้นะครับภรรยาของคุณสายันสัญญานะครับคุณวรรณพรสำลิดพร้อมกับลูกสาว2คนและลูกชายอีก1คนนะครับ
ครับ
ได้นิมนต์พระจากวัดพระธรรมกาย3รูปนะฮะ
ครับ
เคลื่อนศพออกมาจากห้องสุขนิรันดร์โรงพยาบาลธนบุรีนะครับผู้สื่อข่าว Komchadluek tv คุณเสกชัยนะฮะรายงานบอกว่าระหว่างที่พระสงฆ์กำลังทำพิธีอัญเชิญศพออกจากห้องสุขนิรันดร์โรงพยาบาลธนบุรีปรากฏว่าไฟฟ้าดับ
ครับ
นะสร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนเพลงรวมไปถึงเพื่อนในวงการนะครับที่มาร่วมพิธีเคลื่อนย้ายศพจนกระทั่งเวลา 10:39 น.ได้มีการเคลื่อนศพออกจากโรงพยาบาลธนบุรีไปบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีศิลปินเพลงลูกทุ่งรวมไปถึงครูเพลงจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชลธีทานทองนะครับที่แต่งเพลงให้กับ ลูกทุ่งขวัญใจคนเดิมร้อง ผู้การ ลูกสาวผู้การนะครับจนเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังนอกจากนี้ก็จะมีศิลปินแห่งชาติเพลินพรมแดนรวมไปถึงศิลปินวงเพลงลูกทุ่งมากมายทีเดียวนะครับต่ายอรทัยไผ่พงศธรพนมวันบ้านบึงสอนชัยเมฆวิเชียรนะครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
ครับ ครับหลังจากที่นำศพพี่เป้านะครับไปไว้ที่วัดไร่ขิงนะครับทางญาติก็จะมีการสวดพระอภิธรรมที่วัดไร่ขิงทั้งหมด15วันนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกจนไปถึงวันที่27กันยายน จากนั้นจากจนถึงวันที่27กันยายนถึงวันที่5ตุลาคมก็จะนำศพไปสวดอภิธรรมที่วัดป่าเรไรจังหวัดสุพรรณบุรีนะซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของพี่เป้าสายันสัญญานะฮะโดยจะมีการทำ ฌาปนกิจศพที่วัดป่าเรไรนะครับส่วนอัฐิของพี่เป้าก็จะเก็บไว้ที่วัดป่าเรไรเหมือนกันครับก็นี่แหละฮะตั้งแต่12ไป27แล้วก็ไปวันที่5ตุลาคมจนถึงวันที่5ตุลาคมนะครับ
ครับพิธีเคลื่อนย้ายศพนะครับนักร้องลูกทุ่งดังขวัญใจคนเดิมนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลธนบุรีไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงผู้สื่อข่าว Komchadluek tv คุณ อัง
วัชราตาคำครับ
วัชราตาคำนะครับติดตามการพิธีเคลื่อนศพของพี่เป้าสายันสัญญาตั้งแต่โรงพยาบาลไปวัดไร่ขิงติดตามรายงานกับคุณวัชราครับ
ตัวคนเดียวท่องเที่ยวสัญจร ไร้คนจะแอบเคียงมอน ใต้เนื้อแรมร้อนไปสิ้น ลำบากเพียงใด สู้มันไปจนทั่วแดนดิน
ทันทีที่เคลื่อนย้ายศพของสายันสัญญานักร้องลูกทุ่งชื่อดังซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับจากโรงพยาบาลธนบุรีไปถึงวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมช่วงเวลา 11:50 น.ภายในวัดเนืองแน่นด้วยเหล่าบรรดาแฟนเพลงที่ชื่นชอบผลงานซึ่งพากันไปรับศพนักร้องขวัญใจของพวกเขา
ส่วนตัวคุณสายันเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่รักแม่นะคะรักแม่ตรงนี้ที่พี่ชอบมากและเพลงทุกเพลง เขาจะพูดถึงแนว คนต่างจังหวัดส่วนมากนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือครอบครัวเขาพี่รักเขาตรงนี้ทุกวันนี้แม้แต่เขาจะจากไปก็ยังไม่ยอมที่จะให้เขาเสียค่าใช้จ่ายกับการรักษาตัวเองนะคะขอให้เป็นค่าใช้จ่ายของคนอยู่ก็มีชีวิตอยู่ วันนี้พี่รอตั้งแต่เช้าว่าจะต้องมารับศพเขา
ศพของสายันตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาอเนกประสงค์เป็นศาลาเดียวกันกับพิธีสวดพระอภิธรรมศพยอดรักสลักใจภายหลังที่เคลื่อนย้ายศพมาไว้ที่วัดไร่ขิงแล้วช่วงเที่ยงวันเดียวกันทางครอบครัวเปิดโอกาสให้กลุ่มแฟนเพลงได้ร่วมพิธีรดน้ำศพโดยแฟนเพลงส่วนหนึ่งถึงกับใจหายที่นักร้องขวัญใจเสียชีวิต
คอยฟังข่าวตั้งแต่สมัยเขาตอนเจ็บใหม่ๆรู้ว่าล้มป่วย ก็คอยดูข่าวคอยฟังข่าวมาตลอด
ชอบเกือบทุกเพลง
ครับ
ที่พี่เป้าร้อง
ชอบตรงไหนของเพลงนะครับเวลาฟัง
เพลงมันลึกซึ้ง ได้อรรถรสแล้วลึกซึ้งกินใจ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
เพลงไก่จ๋าผลงานเพลงที่ดังคับฟ้าเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักจนทำให้กันนิสาแฟนคลับที่หลงไหลเสียงเพลงตั้งใจเดินทางมาจากบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพื่อร่วมไว้อาลัยรวมทั้งกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งอีกจำนวนมาก
ชอบมาตั้งแต่ ไก่จ๋าเพราะว่าสายันกับ เรานี่อายุไล่เลี่ยกันเพราะว่าเรา51สายัน60สายันดังมาเราก็ชอบฟังเพลงของทุกเพลง
เป้าคงจะตราตรึงอยู่ในแฟนเพลงตลอดไปไม่มีวันจางหายครับเพราะว่า เสียงของพี่เป้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวของแกเอง อันที่จริงผมไปเยี่ยมพี่เป้าทุกวันเมื่อวานเนี่ย ก็เขาว่าจะแถลงข่าวอีกผมว่าเอาเมื่อวานก็แถลงแล้วก็เลยว่าเอาขอตามไปตอนเย็นตอนกลางวันก็เดี๋ยวไปฟังข่าวก่อนอ้าวพอรู้ว่าพี่เป้าไปแล้ว ก็เลยก็ตกใจ
ขอกลับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจกับพี่เป้ามา โดยตลอดนะคะแล้วก็ต่อแต่นี้ไปก็ ขอทุกท่านเป็นกำลังใจ ทำบุญปฏิบัติธรรมแล้วก็ส่งบุญส่งกุศลให้พี่เป้าให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
สำหรับศพสายันจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงเป็นเวลา 15 วันและจะนำไปตั้งสวดที่วัดป่าเรไรจังหวัดสุพรรณบุรีอีก 9 วันซึ่งเป็นบ้านเกิดและเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตวันอำลาที่เจ้าตัวตั้งใจแต่ไปไม่ได้ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ครับถึงแม้ว่าพี่เป้าจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ว่าผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับกว่า 2,000 เพลง
ครับ
รวมไปถึงการแสดงภาพยนตร์ของพี่เป้าคงจะติดตราตาตึงใจนะครับของแฟนๆเพลงไปตลอดนานเท่านานทีเดียวนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับที่วัดไร่ขิงผู้สื่อข่าว Komchadluek tv วันนี้ไปเกาะติดนะครับก็ปรากฏว่าใน ภายในวัดไร่ขิงนะครับมีการจำหน่ายเสื้อยืดรวมไปถึงสิ่งที่ระลึกของพี่เป้าสายันสัญญามากมายทีเดียวโดยเฉพาะเสื้อยืดนะครับมีการจำหน่ายตัวละ 200 บาทนะครับหนังสือประวัติเล่มละ 50 บาท VCD แสดงสดเมื่อปี 2528 จำหน่ายในราคา 300 บาท แต่ว่าขอประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะว่า ถ้าท่านผู้ชมหรือว่าแฟนเพลงที่ไปร่วมงานพิธีศพพี่เป้าสายันสัญญานะครับจะซื้อเพื่อ ให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวของพี่เป้านะฮะ สิ่งที่เป็นสิ่งระลึกเหล่านี้นะฮะจะมีจำหน่ายเฉพาะภายในศาลาการประเรียนเท่านั้นนะครับเพราะว่าบริเวณด้านนอกศาลาการประเรียนมีการจำหน่ายเยอะมากมายทีเดียวแต่ว่าไม่ใช่การจำหน่ายของครอบครัวฮะคุณเสกชัยครับ
ครับ ก็คือเหมือนประชาชนบางส่วนก็นำ ของที่ระลึกของพี่เป้าไปวางจำหน่ายนอกวัดแต่ไม่เกี่ยวกับของ
ครับ ครอบครัว
ครอบครัวเลยเงินก็ได้คนที่มาขายอย่างเดียวแต่ผู้สื่อข่าว
ครับ
Komchadluek tv ยังสังเกตนะครับบอกว่าบริเวณทางเข้าศาลาอเนกประสงค์ที่ของภายในวัดไร่ขิงนะครับมีการนำตู้รับบริจาคจำนวน6ตู้แล้วก็มีการติดป้ายด้วยนะครับว่าขอเชิญร่วมบริจาคการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ คุณสายันสัญญานักร้องลูกทุ่งฉายาแหบมหาเสน่ห์นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับพอผู้สื่อข่าว Komchadluek tv เห็นตู้บริจาคทั้ง6ตู้ก็ได้ไปสอบถามกับทางคุณมานิตซึ่งแล้วก็ครอบครัวของพี่เป้าซึ่งคุณมานิตและครอบครัวของพี่เป้าบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าไม่ได้เป็นตู้บริจาคของครอบครัวของพี่เป้า
ครับ
ก็แสดงว่ามีประชาชน
อาจจะแอบแฝงเข้าไป
บุคคลภายนอกแอบแฝงไปแล้วก็ไปตั้งตู้รับบริจาค
ครับ
อย่างที่คุณสุชาติบอกหากประชาชนที่ไปงานพี่เป้าที่วัดไร่ขิงต้องการที่จะบริจาคเงินให้กับครอบครัวของพี่เป้าหรือต้องการซื้อสินค้าของที่ระลึกให้ไปซื้อที่ศาลาโดยตรง
ภายในศาลาการประเรียน
ภายในศาลาการประเรียนโดยตรงนะครับ
เดี๋ยวนี้พอมีเกิดเหตุเกิด งานใหญ่ๆคุณเสกชัยก็จะมีกลุ่มลักษณะแบบนี้ฉวยโอกาสนะครับอันนี้ช่วยๆกันนะฮะเพราะว่าครอบครัวของพี่เป้านะครับตอนนี้เป็นหนี้เป็นสินหลายล้านทีเดียวนะครับเอากลับมาอีกนิดนึงฮะคุณเสกชัยนะครับสำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพคุณสายันสัญญานะครับทางคุณมานิตอังกินันผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าศพของพี่เป้าจะตั้งสวดพระอภิธรรมศพ
ครับ ครับ
ที่วัดไร่ขิงตั้งแต่วันที่ 12 คือวันนี้ไปอีก 15 วันนะครับหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่27 กันยายนก็จะเคลื่อนศพไปสวดพระพิธรรมศพต่อที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีจนถึงวันที่ 5 นะครับในวันที่ 5 ตุลาคม จะมีพิธีฌาปนกิจศพนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะก็ติดตามรายการสายตรวจระวังภัยนะครับก็จะเกาะติดบรรยากาศการเคลื่อนศพรวมถึงพิธีบำเพ็ญ กุศลนะฮะคุณสายันสัญญานะครับซึ่งอาจจะมีพิธีจะมีคอนเสิร์ตนะครับวันอำลาอาลัยสายันสัญญาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
สำหรับรายการสายตรวจระวังภัยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสายันสัญญาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
ทางทีมข่าวก็จะนำเสนอเกี่ยวกับบรรยากาศภายในงานแต่ละวันแต่ละวันมาให้ท่านผู้ชมให้แฟนเพลงพี่เป้าได้รับชมกัน
ครับผมเนี่ยเป็นแฟนเพลงตัวจริงนะฮะคุณเสกชัย
ครับ ครับ <laughs> ต้องไก่จ๋าไหมคุณสุชาติ
ใช่ ครับ
ต้องร้องเพลงไก่จ๋าไหมฮะ
ไกลจ๋าฮะโอ้โหเสียงมันจะไม่แหบอะสิคุณเสกชัยนะเสียงผมจะไม่แหบ
ไก่จ๋า ครับ ครับ
เหมือนกับพี่เป้าสายันสัญญาแต่ว่าผมเป็นแฟนเพลงนะฮะเพลงที่ดังที่สุดนะฮะลูกสาวผู้การนะที่อาจารย์ชลธีธารทองเป็นคนแต่งให้2เพลงนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับมาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรายวันในวันนี้กันบ้างนะครับก็
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่ที่งานบอกสายตรวจประชาชนใช่ไหม
ครับก็ท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะร้องเรียนหรือต้องการที่จะ
ครับ
ถ่ายคลิปถ่ายภาพวิดีโอที่ไปเจอมาเหตุการณ์ต่างๆก็สามารถโพสต์เข้ามาได้นะครับใน Facebook สายตรวจประชาชนนะครับพร้อมกับส่งเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึง
ครับ
ทางทีมข่าวก็จะไปตรวจสอบซึ่งมีเยอะนะครับท่านคุณสุชาติท่านผู้ชมครับที่ทางท่านผู้ชมที่ชมรายการสายตรวจระวังภัยนี่แหละครับ
ครับ ครับ
โพสต์เรื่องราวโพสต์ข้อความต้องการขอความช่วยเหลือหรือเรื่องได้รับความเดือดร้อน